ซุ่มจนเจอ คิดดีและก่อนจะทำอะไร โดนซุ่มไม่เลิกกับปริศนาที่ถูกจับตาว่าเป็นมือที่สามอย่างหนิงกับจินที่มีภาพและร่วมเฟรมกับเป๊กสัณณ์ชัย ธัญญ่า หลังจากหนิง ปณิตาก็ได้ออกมาเปิดใจทางรายการคุยสามแซ่บทางช่อง 31 ว่าจุดตั้งเริ่มต้นหนิงก็ไม่ได้ผิดและจุดจบของหนิงเป็นคนผิดทุกครั้ง หนิงก็ไม่ได้เป็นคนที่รับรู้เรื่องนี้ คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้ก็คือลูกหนิงเป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วมาเล่าให้ฟังให้หนิงฟัง ก็เหนื่อยและห่วงอย่างเดียวคือลูกแค่ลูก ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผู้ใช้ใน TikTok ที่รายงานหนึ่งที่ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวปริศนาที่คู่กับจินจรินระกรนั้นกับสาวปริศนาที่ผู้ใกล้ชิดและสนิทกับทั้งเป๊กและธัญญ่าอีกด้วย โดยผู้ใช้ใน TikTok ก็ได้เขียนแคปชั่นว่า พี่เป๊ก ธัญญ่า พี่ธัญญ่าร่วมงานนี้สองฝ่ายจะทำอะไรอยากให้คิดดีๆ